ไม่อยากให้รักล่มก่อนเวลาอันควรระวัง 5 ปัญหานี้ ข้อ 1 เก็บสะสมปัญหา การเก็บสะสมปัญหาในคู่รักในความสัมพันธ์นะคะ ซึ่งพอมีอะไรที่คุณไม่ชอบใจในคนรักเนี่ย ก็ไม่พูดก็ไม่เคลียร์ ก็ไม่แบบว่าหันหน้าเข้าพูดคุยกัน ซึ่งเมื่อคุณเนี่ยเก็บความไม่ชอบใจทีละเล็กละน้อยในใจของคุณนะคะ แล้วก็มีปัญหาอื่นเนี่ยตามมามากมาย มันทำให้ สิ่งที่เป็นปัญหาเนี่ยรอวันระเบิดขึ้นมานะคะ และเมื่อระเบิดขึ้นมาเนี่ยคู่รักเนี่ยไม่สามารถมองหน้ากันติดได้ แล้วก็เลิกลากันไปในที่สุด ดังนั้น เวลาที่คุณเนี่ยมีปัญหาอะไร คุณไม่ชอบใจที่คนรักของคุณเนี่ยเขาทำอะไรที่คุณรู้สึกว่าขวางหูขวางตา คุณก็บอกเขาไปตรงๆว่าเฮ้ยเธอทำสิ่งเนี้ยฉันไม่ชอบ เธอแก้ไขได้ไหม เมื่อคนรักของคุณรู้แล้วนะคะ เขาต้องเปลี่ยนแปลงแน่นอน เพราะว่าเขาเนี่ยยังรักคุณอยู่ แล้วจะแก้ไขปัญหานั้นเนี่ยไปด้วยกันได้นะคะ และทำให้ความรักมั่นคงแล้วก็ยาวนาน ข้อ2นะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ยอมทำงาน ในกรณีนี้นะคะ เกิดจากคู่รักที่แต่งงานกันแล้วนะคะ และอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะแบบว่า ต้องแบบว่าโดนไล่ออกจากงาน ไม่มีงานทำ โดนเบรกจากงานอะไรก็ตามนะคะ ซึ่งเมื่อไม่มีงานทำแล้วก็อยู่บ้านเฉยๆ ไม่ขวนขวายหางานอื่นทำ ซึ่งภาระทั้งหมดก็จะตกอยู่อีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งเป็นภาระที่หนักอึ้งมากนะคะ ค่าใช้จ่ายในบ้าน และเมื่อนั้นแหละจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขารู้สึกว่าเอ้ยทำไมเอาเปรียบนะ ทำไมไม่ไปหางานทำนะ และทำให้ต้องจบความสัมพันธ์เลิกลากันหย่าร้างกันในที่สุด ดังนั้นเมื่อคุณเกิดปัญหาแบบนี้แล้ว ให้คุณพยายามที่จะ หางานทำนะคะ งานอะไรก็ได้ที่มีรายได้ที่จะมาช่วยเหลือคนรักของคุณนะคะ เมื่อคุณแก้ปัญหานี้ได้แล้ว ความสัมพันธ์เนี่ยไปรอดแน่นอนนะคะ ข้อ 3 ระแวงจนเกินเหตุ ข้อนี้เป็นสิ่งที่ไม่ว่าเกิดในผู้หญิงผู้ชายนะคะ เขาก็แบบว่าเบื่อมากๆที่มีแฟนที่ระแวง ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ทำผิดอะไร แต่คุณก็ระแวงสงสัยไปหมดว่าอุ๊ย เธอกลับบ้านมาดึกเนี่ย เธอไปหาใครมาหรือเปล่า นู่นนี่นั่น หยิบจับโทรศัพท์มาก็ระแวงว่าเขาจะโทรหาใคร เขาจะส่งข้อความหาใคร การที่คุณระแวงแบบนี้ ความสัมพันธ์นะคะ ไปไม่รอดแน่นอน เพราะอีกฝ่ายเขาจะรู้สึกว่าไม่เชื่อใจกัน เขาจะรู้สึกเบื่อมากๆ ดังนั้นนะคะ ถ้าใครมีนิสัยแบบนี้อยู่นะคะ คุณควรที่จะไว้ใจแล้วก็เชื่อใจแฟนจะทำให้ความสัมพันธ์มั่นคงมากยิ่งขึ้น ข้อ 4 หึงจนหน้ามืดนะคะ บางคนเนี่ยแบบว่าเป็นคนที่ขี้หึงจนเกินเหตุ เห็นแฟนแบบว่าเดินไปกับเพื่อนร่วมงาน อาจจะเป็นเพื่อนผู้หญิงเขาก็ได้ ผู้หญิงคนนั้นอาจจะมีสามีแล้วก็ได้ แต่คุณน่ะหึงเลือดขึ้นหน้าแบบว่าไม่ฟังเหตุผลอะไรแล้วก็ไปด่าเขา ไปพูดแบบว่าละลานเขา ซึ่งคุณทำแบบนี้นะคะ แฟนคุณเขาจะรู้สึกว่าเอื่อมละอามากๆเลยที่มีแฟนที่เป็นคนที่แบบว่า ไม่มีเหตุผลแล้วก็ไร้เหตุผลแล้วก็เป็นคนที่เจ้าอารมณ์นะคะ ดังนั้นเราไม่ควรที่จะหึงแฟนนะคะ ควรจะถามแฟนว่าเอ้ยวันนั้นเนี่ยเธอเดินไปกับใครเหรอฉันเห็นนะนู่นนี่นั่น เมื่อคุณถามไถ่แฟนคุณนะคะ แฟนคุณเขาจะสามารถบอกความจริงได้นะคะ ข้อ 5 นะคะ ติดเพื่อนมากเกินไป ข้อนี้ก็เป็นปัญหามาเยอะแล้วนะคะ ในความสัมพันธ์ โดยเฉพาะผู้ชายอาจจะติดเพื่อนมากเกินไป อย่างเช่น อาจจะติดในการที่ดื่มเหล้ากับเพื่อน หรือว่าไปดูบอลกับเพื่อน หรือว่าไปทำกิจกรรมอะไรก็ตามกับเพื่อน ซึ่งคุณติดเพื่อนมากเกินไป โดยที่คุณเนี่ยไม่ได้แบ่งเวลาให้แฟนคุณหรือว่าครอบครัวคุณ ซึ่งทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยน้อยเนื้อต่ำใจมากๆทำไมสามีฉันแฟนฉันไม่แบ่งเวลาให้ฉันเลย ซึ่งเลือกเพื่อนมากกับครอบครัวหรือว่าแฟน ซึ่งทำแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยเขาก็รับไม่ได้แน่นอน ถ้าใครเป็นแบบนี้อยู่คุณควรที่จะทำให้มัน balance นะคะ เพื่อนก็ส่วนเพื่อนมีเวลาไปหาเพื่อนบ้าง แต่ว่าแฟนครอบครัวคนรักคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ และนี่ก็คือนะคะปัญหาในความสัมพันธ์นะคะ ถ้าคุณไม่อยากให้รักล่มก่อนวัยอันควรเนี่ยหยุดทำปัญหานี้นะคะ แล้วความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะรักกันได้มั่นคงแล้วก็ยาวนานด้วยรักและปรารถนาดีจากคุณนุชนะคะ